เอาละมีลูกสองกลมๆมาให้เลี้ยงส่งเอามีลูกจีนฟงมาอีกตรงกลางยังไง5เต็มข้อมา 5,700 ดอกนี้ไปเกี่ยว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม
เอาสารวันเกยตื้นเกยตื้นเกยตื้นสารวันสารวันถอยหลังถอยหลังถอยหลังสารวันมาครับผมก็รับสวัสดีเมื่อทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็มาอยู่กับหน้าเกมของพี่มาจองเว2ของเราอีกแล้วครับผมไอเวมันเป็นนักสู้ของกูไปจัดกันเลยดีกว่าสูมายังไงเปิดไปเบ็ด30อีกแล้วดอกนี้มึงบ่าว่าวนะสีแดงแดงอ่ะแดงแดงแรงวิทอ่ะแดงแดงเป็นเนืองๆไหลวายตรงนี้ไม่มีวายตรงกลางแถมกูไปก่อนเพื่อนๆใจเย็นๆเรื่อยๆมาเรียงๆเอาหัวป้าเจียงเอาขาป้าบาโอเค มาเข้าฟรีไปก่อนครับเบ็ด30 30อย่างแจ๋วแจ๋วเสียจนหน้าทีบยังเต่งยังเตึงเติงตังน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอาหมูไอ้จะแล้วแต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 ว โอ้ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้วโอเคมีลูกสองมามึงไม่ให้กูเลยหรอมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหถึงตรงนี้มึงแม่จิ้มหนำจุ้มแล้วก็จุ้มหนำจิ้มเลยนะ สองมาวายคู่อย่างนี้ก็สวยดิพี่สวยดิพี่ไหลไปต่อไหลต่ออย่าหยุดยั้งชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอสองกลมๆมาด้วยยังไงต่อยังไงต่อตัวเดิมแม่หมดเบรกซะก่อนไม่งั้นมีแม็กซิมัมเบรกเลยนะโอ้โหหมดตะเบรกแตกเลย โอเคไปต่อครับผมมี5เรียวๆมา เลี้ยงส่งไปเลยหนึ่งทีเพื่อนสามหมุนสวดไทยสามม้วนสวดไทยคอได้ไหมใหญ่ๆเลยคอเข้ามาให้กูใหญ่ๆ เลยไปก่อนนะสวัสดีวายเต็มข้อเบ็ด30โผงพางไปหนึ่งทีโอเคอายุเลยดีเกี่ยวกับจีอยู่ไหนเกี่ยวกับจีมาแล้วเนี่ย5852เรียวๆเนี่ยเห็นไหมสองเรียวๆเห็นไหมไม่เป็นไรมีสองกลมๆมีสองเรียวๆรอด้วยโผงผางวายตรงกลางก็จักกะจี้หัวใจไปหนึ่งทีโผงผางโอ้ไม่หยุดหย่อนชั่วโมงนี้หยุดกูไม่ได้แล้วสู่ว่า สามกลมๆหนึ่งทีได้ไหมไม่ได้ไม่เป็นไรโอเคครับผมมาอีก1,400อย่างนี้ก็พอยิ้มกันได้หน่อยนะมาดีครับผม ได้อยู่ไม่แย่เกินไปปะขยับไป106 106 106นั้นไปเลยปึงปังดอกแรกไปยังไงมี2กลมๆ2เรียวๆมาโอ้โหดอกนี้จีนพงกูมา 3,600 มีลูกเหลี่ยมมาด้วยเหรอลูกเหลี่ยมมาด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหเต็มข้อรอเต็มแข้งมา 6,600 สัว ไปต่อยจักหน่อยไป320ยังไงเพื่อนเข้าฟรีไปเลยกูได้เลิกแน่นอนนะ อย่างนี้นะการันตีกูบอเลิกเลยนะ เฮ้ย อย่าทำอย่างนั้นนะหัวใจฉันทนไม่ได้นะ อย่าให้ความหวังถ้าฉันไม่มีความหมาย สวยงามดิครับสามกลมๆมา1,800ยังไงต่อพี่จีนฟงไอ้จีนฟงแม่ไอ้ฟงหวินของกูหลุดการจับคุมไปแล้วยังไงครับพี่ขอบึ้งบังหน่อยพี่มีอีก6หมุนโอเคลูกจีนฟง5เรียวๆเห็นไหมช่องหนึ่งดึงลงมาดึงลงมาไม่ลงไม่เป็นไร6หมุนตรงนี้กูต้องมีอะไรติดไม้ติดมือไปบ้างเหรอวะ ต้องมีสักวันต้องมีสักวันเอาละมีลูกสองกลมๆมาให้เลี้ยงส่งเอามีลูกจีนฟงมาอีกตรงกลางยังไง5เต็มข้อมา5,700ดอกนี้ไปเกี่ยวกับจีมาด้วยเหรอเกี่ยวกับจีมาด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหกูปอเลิกแล้วจ้า โอ้ยมา17,000ว่ะเฮ้ยไอ้สักกะลิน โอ้โหไอ้ยมของพ่อ
五条。
เอาเรื่องมีอีกไหมไม่ว่าจะมีอีกไหมมีอีกไหมมีคนไหมเธอ เสียงหลงแล้วนะ เสียงนกกงหัวจุกมันวิกไจกวิกวิกบอกกูปอรักเลยครับผมมา20,000นะครับป้า ไปเลยครับถึงตรงนี้กำไรบัตรที่ประมาณ29,000แล้วนะเพื่อนก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกันให้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันเนาะบ๊ายบาย